ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ขอครูบาอาจารย์จงคุ้มครอง ปกปักรักษา ให้โพยภัยทั้งหลาย ดานดับหาย สะเดาะพระเคราะห์ยายี ให้มีโชคมีลาภ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย ให้คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้สำเร็จทุกอย่าง ทุกประการ ด้วยเถิด สาธุ อธิษฐานสิ่งที่ปรารถนาหนึ่งข้อ กล่าวพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สกกาเลนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สกกาเลนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สกกาเลนะ สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุสาธุ พุทธังอารัธนานัง ธัมมังอารัธนานัง สังฆังอารัธนานัง คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงเป็นที่พึ่งแห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล และครอบครัวเรือนของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ด้วยเถิด สาธุ อิติปิโส โลกะนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระเจ้าประเสริฐ เปิดโลกพระคาถา อิติปิ อรหัง โมเปิดไว้ให้เห็น ยะที่สุด พุทธังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ ธัมมังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ สังฆังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลก เปิดจิต ครอบจักรวาล ด้วยนะโม พุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ด้วยยะธาพุทโมนะ คุณพระอาทิตย์ ผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ได้6 ปี พร้อมทั้งพระจันทร์อีกองค์หนึ่ง ผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ได้15 ปี พร้อมทั้งพระอังคารอีกองค์หนึ่ง ผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ได้8 ปี พร้อมทั้งพระพุธอีกองค์หนึ่ง ผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ได้17 ปี พร้อมทั้งพระเสาร์อีกองค์หนึ่ง ผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ได้10 ปี พร้อมทั้งพระพฤหัสอีกองค์หนึ่ง ผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ได้19 ปี พร้อมทั้งพระราหูอีกองค์หนึ่งผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ได้อีก12 ปี พร้อมทั้งพระศุกร์อีกองค์หนึ่งผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ได้อีก21 ปี พร้อมทั้งที่นั่งของข้าพเจ้าวันเกิดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเชิญท่านทุกพระองค์ลงมารับภัตตาหารเครื่องสังเวยทั้งหลายเหล่านี้ด้วยเถิด สาธุ อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง โภชนานัง อุทกัง วรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ พระภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ชีวะ ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานะ ปัจจโย โหตุ สาธุ ปริตวานะเมตัง สเมตาภทันตา อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะคหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาทละทละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะประวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนการโร อะยัมพะทันตาธัมมสวนการโร อะยัมพะทันตาธัมมสวนการโร อะยัมพะทันตา สาธุโอมอุอะมะโอม บรมครูปู่ฤาษีนารอด ปู่ฤาษีนารายณ์ ปู่ฤาษีตาวัว ปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีหมอชีวกโกมารทัต พระแม่อุมา พระพิเภก พระพิฆเนศ พระอิศวรผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เสริมดวง แก้ปีชง เสริมดวงดาว และสวดส่งดาวนพเคราะห์ในวันนี้ ขอให้เป็นชัยมงคลเกิดขึ้นแก่ตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล และครอบครัวเรือนของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ด้วยเถิด สาธุ อายันตุ โอนาโต อิทะทานะสีระเนคขมมะปัญญาสหะวิริยะขันติ สัจจะอธิฐานา เมตตาอุเบกขา ยุทธายโว คันหัตถะ อาวุธานิ อายันตุ โอนาโต อิทะทานะสีระเนคขมมะปัญญาสหะวิริยะขันติ สัจจะอธิฐานา เมตตาอุเบกขา ยุทธายโว คันหัตถะ อาวุธานิ อายันตุ โอนาโต อิทะ ทานะ สีระ เนคขมมะ ปัญญา สหะ วิริยะขันติ สัจจะอธิฐานา เมตตาอุเบกขา ยุทธายโว คันหัตถะ อาวุธานิ สาธุ เทวราชา มหิทธานุภาโว อสุรินทา ราหู การวันโน สุวรรณาภรณ์ นิโก สุปัน นวาหนัง กัตวา ตกวา ลานุยันโต พายัพทิสายะ ทิตโกวตัง นะมามิหัง อสุรินทาราหู ข้าแต่สุรินทาราหู ผู้เรืองอำนาจ สีพระกายประหลาด ดำเล่ทอง สำริด อาภรณ์พื้นทอง ไพจิตร สุขสะอาด ขี่สุบรรณราช เวียนรอบ ผ่านฟ้า ชราลิศ สถิตทิศ พายัพ รุ่งโรจน์ธาตุ ข้าขอเชิญ เทวราช รับวรามิตร อันธูปเทียนดอกไม้ วิจิตรแต่งตการ ของข้าวหวานครบถ้วน ล้วนแต่ร้อยรส ปรากฏนาม ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ได้แต่งสังเวย พระเสวยเสร็จสำราญแล้ว ข้าขอเชิญ พระแก้วแก่นทวีป รีบเข้าเสวยอายุ แห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล อย่านาน จงบันดาลสุขสวัสดี ให้มีแก่ตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล อย่าโรยร่วง ปวงศัตรูคิดร้าย เร่งพินาศ โรคภัยอุบาท อย่าย่ำยี ภูตผีปีศาจ และดาวร้าย อย่ารบกวน ขอให้เธอ ท่านและคุณ ประสบแต่ล้วน สิริมงคล เจริญผลคือราบ อาบอิ่มใจ ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สำเร็จ เผด็จผลดัง เจตจง เจริญเกียรติยิ่งยง อายุยืน ขอให้สดชื่น ดังสัตบงกชแก้ว ลอยอยู่หลัง ชลาแผ้ว ผ่องน้ำเกษม โสถีเธอ สาธุปิโสภควา เทวราชา อิติปิโสภควา ทัสสะอุปปารมี อิติปิโสภควา ทัสสะปรมัตถปารมี อิติปิโสภควา สมประสิทธปารมี ยัสสานุสารเนนาปิ อันตริเข ปิปานิโน ยักขโจรา ทิสัมภวา พระนานา นจมัตตานัง ปริตตันตัม พระนามเห ยัสสานุสารเนนาปิ อันตริเข ปิปานิโน ยักขโจรา ทิสัมภวา พระนานา นจมัตตานัง ปริตตันตัม พระนามเห ยัสสานุสารเนนาปิ อันตริเข ปิปานิโน ยักขโจรา ทิสัมภวา พระนานา นจมัตตานัง ปริตตันตัม พระนามหา สาธุชัยยะชัยยะ อิติปิโสภควา ข้าพเจ้าจะขอไหว้พระอิศวรผู้เป็นเจ้า ซึ่งเสด็จลงมาชุบพระราหูจากเทวาด้วยหัวผีขโมดทั้ง12หัว จึงมาบังเกิดเป็นพระราหูผู้มีฤทธิ์ขี่เสือทองท่องเที่ยวไปทั่วทุกทิศ แล้วท่านจึงได้เสด็จลงมายังเมืองกรุทวีป อามร โพยานทวีป อุภะวิเทหทวีป และชมพูทวีป แล้วท่านจึงได้เสด็จลงมาเสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้า ออกชื่อนามสกุล ได้ 12 ปี มาเวียนรอบในราศีเมษพฤษเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพฤศจิกธนูมังกรกุมมีนต้องลักต้องจันทร์ต้องพระเคราะห์ตัวนอกต้องพระเคราะห์ตัวในต้องพระเคราะห์ตัวใดๆขอให้คุ้มโทษคุ้มภัยคุ้มเสนียดและจันไรขอให้มีชัยมงคลคุ้มโทษโทสาบารมีคุณอสัมปันโนอิติปิโสภควาภควาอรหังสัมมาภมาอรหังชัยยะชัยยะสาธุเมสัพพะเทวานังสัพพะครหะจะเทวานังสุริยัญจะปมุจจถะสสิภุมโมจะเทวานังพุทโธราพังภวิสติจีโวตุกโรจะมหาราพังโสโรอาหูเกจะมหาราพังสัพพะพยังวินาศสันติสัพพะทุกขังวินาศสันติสัพพะโรคังวินาศสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปารยันตุสัพพทาเอเตนะมังคระเตเชนะสัพพะโสถีภวันตุเมพยาธนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังตะสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีตตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังเรสัพพะคุณากโรหัตถเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจัทักขิเนปนทัญโยอิทิภาคัสมิงโมคคัลลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโรกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงปามโสตะเกเปสเตอิทิภาคัสมิงสุริโยวปพังกโรสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรโนอังคุริมาโรจะอุปารีนันทสีวรีเถราปัญจอิเมชาตาราเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสารันตาสีระเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตะตะกังทชัตทังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุริมารกังอันทโมรปริตตัญจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเสตัทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาทินานานา วรสังยุตตาสัตตปาการลังกตาปาตปิตตาพิสัญชาตาพาหิรัชชัตถุอัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตะทินะเตชะสาปัสโตเมสกิจเจนะอัฏฐาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหรันตังมหีตะเลสัทธาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขุตโตสุรักโข นานุภาเวนะ ชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาเวนะ ปาริโต จารามิ ชินะปัญชเลติ นะชาลีติ ชาลีตินะ อิตินะชา ตินะชาลี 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 นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ปสิทธิลาภา อสันตะจิตตา สัทธา ผลตุ ยังมะมะ สัพเพชนา หูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนะ พิการโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวรีจะมหาเถโร สัพพะราโภ วิรันตรัง ตะมหัง สังฆัง ศิรสา มามิ สีวรีจะมหาเถโร เทวตา นรภูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสัทธา สีวรีจะมหาเถโร ยักขาเทวา วิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสัทธา สีวรีเถระคุณัง เอตังโสตถิราภังภวันตุเม เตชะสุ เนมะภูจะนาวิเว โอมมณีธนังจงมา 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 อัตถิปุณหิตวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพะสัตตะหิตัตถายะตังตวังปัญหาหิเทวเตลิวัชเช ราชทันเท อมนุสเสหิ ปาวเก พยัคเค นาเค วิเสภูเต อากาละมะละเนนะวา สัพพัสสมามรณามุตโต ทะเปตวา กาละมาลิตัง อัสเสวะ อนุภาเวนะ โหตุเทโว สุขีสัทธา สุทธสีรัง สมาทายะ ธัมมัง สุจริตังจเร ตัสเสวะ อานุภาเวนะ โหตุเทโว สุขีสัทธา ลิขิตัง จินจิตัง ปูชัง ธารณัง วาจนัง ครุง ปเรสัง เทสนัง ตวา ตัสสะ อายุปวัฏติติตาทุโพชฌังโค สติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาอัตถาปเรสมาธุเปกขะโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทักษินามุนินาสัมมาทักขาตาภาวิตาพหุรีกตาสังวัตตันติพิญญายะนิพพานายะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสัมมเยนาโถโมคคัลลานันจะกัสสปังคิลาเนอุคิเตทิสวาโพชฌังเคสัตตะเทสยิเตจะตังอภินันทิตวาโลคามุจจิงสุตังคเนเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาปิเครัญเยนาภิปิริโตจุนทัตเถเรนะตัญเยวะพะนาเปตวานะสาธรังสัมโมทิตวากะอาพาธาตัมหาวุธาสิทานโสเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปะหีนาเตจะอาพาธาตินนันนัมปิมเหสินังมัคคาหตะกิเลสาวะปัตตานุปัตติธัมมตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาสาธุสาธุสาธุ นามนังสมาโส ยุตตโถยุตตถะแห่งนามอักขระเลขยันต์ทั้งหลายด้วยเดชเดชะพระอาจาริยะพึงหมายช่วยสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงแก้ปีชงเสริมดวงดาวสวดส่งดาวนพเคราะห์ในวันนี้ขอให้สำเร็จให้อยู่เย็นเป็นสุขหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรวิวันชัยเยเงินทองไหลมาเทมาทำกิจการงานเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภด้วยเถิดสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขออำนาจบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระแม่ธรณีพระแม่คงคาช่วยนำส่งบุญนี้แทนข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล หลั่งน้ำลงเหนือแผ่นแม่พระธรณีขอให้พระแม่ธรณีมาช่วยค้ำพญานาคอยู่ในน้ำมาช่วยชูสัตว์ตัวสั้นสัตว์ตัวรีสัตว์ตัวพีสัตว์ตัวผอมสัตว์ตัวหอมสัตว์ตัวเหม็นตัวเป็นและตัวตายมีหม้อนรกตั้งไว้เป็นแดนดงขอให้ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลให้หลีกเว้น 340,000 เขากล้าเกิดอยู่กลางเมืองขอให้เงินทองและความรุ่งเรืองมาอวยข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ขอให้ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ได้กอดบุญ ได้กอดทาน ฝูงหมู่มาร อย่าได้มาข้อง ฝูงพี่น้องวงศา ฝูงอาวะอา พ่อแม่ ฝูงเฒ่าแก่ และตายาย ฝูงหมู่ตายไปแล้ว ขอให้ถึงองค์ทุกตน
รวมถึงเทพเทวดาพ่อสื่อแม่สื่อที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลด้วยเถอะนิพพานะปัจจโยโหตุสัพพสาธุสาธุสาธุ